หัวเจาะเบรกเกอร์ หัวกระแทกสำหรับรถขุด Backhoe PC 40 50 เป็นเก่านอกนะครับของยี่ห้อ NPK นะครับ ตัวนี้เป็นเก่านอกมาเก่าญี่ปุ่นมานะครับ มีสายมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ เข็มโผล่ยาวประมาณ 35 เซนติเมตร นะครับ เข็มโต 65 มิลนะฮะ สลัก 40 มิลนะครับ ห่างหู ปลายบูมก็ประมาณ 15 เซน นะฮะ มีสลักมีบูทสลักมาให้พร้อมเลย นี่นะฮะ ดูน็อตครับ น็อตไม่ขาดนะฮะ ไม่ขาดนะครับมาเดิมๆเลยครับ ท่านใดสนใจลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นี่ฮะ NPK นะ โทรสอบถามได้ครับ 0816221299 หัวเจาะเบรกเกอร์กระแทกสำหรับรถขุด Backhoe PC 40 50 30 ก็ พอได้นะตัวนี้ เอาไว้ ลองโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ